ระหว่างเดินทางไปปฏิบัติภารกิจต่อไป ทันจิโร่ได้พบกับนักล่าพิฆาตอสูรอีกคนที่กำลังขอผู้หญิงคนหนึ่งบนทางเท้าแต่งงาน เขาพบกับนกนำทางที่มากับเขา นกกระจอก ผู้แจ้งให้รายละเอียดที่เกิดขึ้นกับทันจิโร่ เขาอ้อนวอนผู้หญิงคนนั้นและตั้งคำถามกับการกระทำของเขา นักล่าพิฆาตอสูรยอมรับว่าทันจิโร่เป็นเพื่อนผู้รอดชีวิตจากการคัดเลือกรอบสุดท้าย ทันจิโร่พูดเสียงดังว่าไม่รู้จักเขา แต่จู่ๆก็จำได้ว่าเขาเป็นคนที่สงสัยว่าน่าจะรอด ทันจิโร่เคลียร์สถานการณ์กับผู้หญิงคนนั้น แต่เมื่อนักล่าอสูรรบกวนเธออีกครั้ง เธอก็ตบและตำหนิเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า เธอบอกว่าทั้งหมดที่เธอทำก็แค่ตรวจสอบเขาขณะที่ดูไม่ดีอยู่ข้างถนน และเห็นได้ชัดว่าเธอไม่ได้รักเขาเพราะเธอมีคู่หมั้นแล้ว นักล่าพิฆาตอสูรถามทันจิโร่เสียงดังว่าทำไมถึงขวางทาง มีเพียงทันจิโร่เท่านั้นที่มองเขาด้วยสีหน้าผิดหวังและไม่ประมา เมื่อเขาไม่พูดอะไร เขาอ้างว่าเขากำลังจะตายในไม่ช้า และทันจิโร่จะต้องปกป้องเขาจนกว่าเขาจะแต่งงาน ทันจิโร่แนะนำตัวเองแทน และนักล่าพิฆาตอสูรบอกว่าชื่อของเขาคืออากาซามะเซเนสึ ทันจิโร่ถามว่าทำไมเซนิสึถึงอ้างในสิ่งที่เขาเป็น และถามว่าทำไมเขาถึงกลายเป็นนักดาบ เซนิสึตอบว่าเขาถูกผู้หญิงคนหนึ่งหลอกเอาเงินไปจนหมด จึงไปทวงหนี้ คนที่พาเขาไปคือชายชราที่กลายเป็นครูฝึก หลังจากการฝึกฝนที่ชั่วร้าย ประสบการณ์ที่เขารู้สึกว่ามันเลวร้ายมาก และเขาเต็มใจที่จะเข้าร่วมการคัดเลือกครั้งสุดท้ายเพื่อไปตาย แม้จะรอดชีวิตเขายังคงประสบกับนรกทุกวันตั้งแต่นั้นมา และแสดงความกลัวอันยิ่งใหญ่ที่จะตายด้วยน้ำมือของอสูรทำให้ทันจิโร่ประหลาดใจ เมื่อสงบสติอารมณ์แล้วทั้งสองก็เดินทางไปยังภารกิจต่อไปของทันจิโร่ เซนิสึหิว ทันจิโร่จึงให้โอนิกิริ หลังจากกัดแล้วเขาก็ถามว่าทันจิโร่หิวด้วยหรือเปล่า ทันจิโร่บอกว่านั่นคือทั้งหมดที่เขามีทำให้เซนิสึแบ่งครึ่งให้เขา ในขณะที่เดินทันจิโร่กล่าวว่าแม้ว่าเขาจะสามารถเคารพความกลัวอสูรได้ แต่เซนิสึก็ไม่สามารถใช้มันสร้างปัญหาให้กับนกกระจอกของเขาได้นะ เซนิสึสงสัยว่ารู้ได้ยังไง ทันจิโร่บอกว่านกกระจอกเป็นคนบอกว่าอย่างนั้น ชอบเรียกความสนใจจากสาวๆ และกรนเสียงดัง เขาตกตะลึงเมื่อรู้ว่าทันจิโร่เข้าใจนกกระจอก แต่ถูกขัดจังหวะโดยอิกาคาสุไกของทันจิโร่ที่สั่งให้ทั้งสองเริ่มวิ่ง เร็วเข้าทำให้เซนิสึตกใจเมื่อเห็นนกพูดได้ ทั้งสองเดินผ่านป่าเซนิสึพยายามหลีกเลี่ยงการไปยังสถานที่นั้น และอ้างว่าเขาเหนื่อยและคงไร้ประโยชน์อยู่ดี ในทางกลับกันทันจิโร่มีสมาธิและสัมผัสได้ถึงกลิ่นของอสูรที่แรงขึ้น มันชัดเจนขึ้น เมื่อเขาพบสถานที่ปฏิบัติภารกิจซึ่งเป็นคฤหาสน์กลางป่าขนาดใหญ่ ทันจิโร่บอกได้กลิ่นเลือดและกลิ่นแปลกๆ แม้ว่าเซนิสึจะไม่ได้กลิ่นก็ตาม แต่เขาถามว่าทันจิโร่ได้ยินเสียงแปลกๆไหม ทันจิโร่มองไปรอบๆและพบพี่น้องคู่หนึ่งอยู่ใกล้ๆ เมื่อเข้าไปใกล้เด็กสองพี่น้องพยายามถอยหนีเห็นได้ชัดว่าหวาดกลัว เพื่อให้พวกนั้นคลายกังวล ทันจิโร่จึงโชว์นกกระจอกของเซนิสึให้ดู ทันจิโร่โล่งใจขึ้นเล็กน้อยถามว่าพวกเด็กๆอาศัยอยู่ในคฤหาสน์หรือ เด็กชายว่าคฤหาสน์เป็นของสัตว์ประหลาด พี่ชายคนโตของพวกเขาถูกจับตัวไปที่นั่น พวกเด็กๆพบสัตว์ประหลาดในตอนกลางคืน และตามรอยเลือดของพี่ชายจนมาถึงที่คฤหาสน์ในขณะที่เขาได้รับบาดเจ็บ ทันจิโร่ให้ความมั่นใจว่าจะเอาชนะสัตว์ประหลาดและนำพี่ชายกลับมาให้ได้ เซนิสึถามว่าทันจิโร่ได้ยินอะไรไหม เสียงที่น่าขนลุกเหมือนกลองซึซึมิ แม้ว่าทันจิโร่จะไม่ได้ยิน แต่เขาและเซนิสึมองไปที่หน้าต่างที่เปิดอยู่ของคฤหาสน์ทันใดนั้นชายที่เปื้อนเลือดและบาดเจ็บก็บินออกมาทางหน้าต่างร่อนลงบนพื้นอย่างแรง จมกองเลือดทำให้ทุกคนตกใจ ทันจิโร่รีบเข้าไปช่วย แต่ชายคนนั้นทนพิษบาดแผลไม่ไหวจนเสียชีวิตในเวลาต่อมา ในขณะนั้นเองเสียงเคาะที่เป็นลางไม่ดีก็ดังสนั่นจากคฤหาสน์ทำให้เด็กๆหวาดกลัวรวมถึงเซนิสึด้วย แต่มันทำให้ทันจิโร่ฮึดสู้ เด็กชายปลอบน้องสาวโดยจำได้ว่าพี่ชายสวมชุดกิโมโนคนละสีกับชุดของผู้ตาย ทันจิโร่เรียกเซนิสึให้เข้าไปข้างในคฤหาสน์แต่เขาปฏิเสธอย่างฉุนเฉียว ด้วยความรำคาญทันจิโร่จึงตัดสินใจที่จะเดินหน้าต่อไป แต่กลับมองเขาอย่างอาฆาตแค้นทำให้เซนิสึจำยอมเข้าร่วมอย่างไม่เต็มใจ ทันจิโร่ทิ้งกล่องของเนซึโกะไว้ในความดูแลของเด็กๆ จากนั้นนักล่าพิฆาตอสูรก็เข้าไปในคฤหาสน์เมื่อเซนิสึถามว่าจะปกป้องเขาไหม ทันจิโร่ตอบว่าเขายังบาดเจ็บจากภารกิจที่แล้วทำให้เซนิสึร้องไห้ ตีโพยตีพายลงไปนอนชักดิ้นชักงอ ทันจิโร่พยายามทำให้เขาสงบลง แต่เห็นว่าเด็กๆเข้ามาในคฤหาสน์ด้วย มันมีเสียงแปลกๆในกล่อง ด้วยความผิดหวังที่พวกเด็กๆทิ้งเนซึโกะไว้ตามลำพัง ทันจิโร่บอกว่าคฤหาสน์นี้อันตรายเกินไป แต่ดันชนเข้ากับเซนิสึโดยบังเอิญทำให้คฤหาสน์สั่นสะเทือน ก่อนที่พวกเขาจะจัดกลุ่มใหม่จังหวะของซึซึมิเปลี่ยนห้องที่พวกเขาอยู่ แยกเซนิสึกับเด็กชาย และทันจิโร่กับเด็กสาว แต่ละจังหวะจะเปลี่ยนตำแหน่งที่ทันจิโร่อยู่จนกระทั่งจบลงในห้องขนาดใหญ่ เด็กสาวร้องไห้เพราะโดนแยกจากพี่ชายของเธอ แต่ทันจิโร่ปลอบเธออย่างอ่อนโยน โดยบอกว่าเธอได้รับการปกป้อง เซนิสึจะปกป้องพี่ชายของเธอเอง แล้วถามชื่อของเธอ เธอตอบว่าเธอชื่อเทรุโกะ ทันใดนั้นทันจิโร่ก็รับรู้ถึงกลิ่นและเห็นอสูรตัวใหญ่เดินผ่านมา โดยมีซึซึมิฝังอยู่ในร่างกาย เขาสัมผัสได้ว่ามันแข็งแกร่งที่สุดในบ้าน และเดาว่ามันคงกินเหยื่อไปเป็นจำนวนมาก เซนิสึตกใจมากที่เขาถูกแยกจากทันจิโร่กอดเด็กชายเพื่อปลอบโยน เด็กชายตักเตือนเขาเพราะทำท่าทางหวาดกลัว โดยไม่เกรงใจดาบที่คาดบนเข็มขัดทำให้เขาตกใจ อย่างไรก็ตามเซนิสึพยายามลากเด็กชายออกมาเพื่อหนีออกจากคฤหาสน์แต่พบว่าประตูที่นำไปสู่ด้านนอกนั้นเปิดไปสู่อีกห้องหนึ่งแทน เขาพยายามเปิดประตูหลายบาน แต่สุดท้ายก็เจอห้องที่มีคนสวมหน้ากากหมูป่าอยู่ข้างใน คนแปลกหน้าที่ไม่รู้จักตะโกนอย่างตื่นเต้นและกระโดดออกจากห้องทำให้เซนิสึหวาดกลัวจนแทบคลั่ง หลังจากที่เขาจากไปโชอิจิก็มีสีหน้าผิดหวังต่อเซนิสึ ทันจิโร่เห็นอสูรยักษ์ต่อหน้าจึงเอามือปิดปากไม่ให้เทรุโกะกรีดร้อง อสูรสาปแช่งเกี่ยวกับพวกเขาที่ทำลายการล่าทำให้สูญเสียเหยื่อไป ทันจิโร่ชักดาบเตรียมโจมตีอสูรเขาพยายามพุ่งตรงไปที่อสูรแต่ถูกขัดขวางเมื่ออสูรตีซึซึมิบนตัวของมันทำให้ห้องหันไปด้านข้าง ขณะที่เขาเห็นว่าห้องที่เปลี่ยนไปคือมนต์อสูรโลหิตและคฤหาสน์เป็นอาณาเขตของมัน ทันจิโร่ก็สัมผัสได้ถึงกลิ่นใหม่ที่ไม่ใช่อสูร คนแปลกหน้าจากก่อนหน้านี้พุ่งทะลุกำแพง หลังจากเห็นหน้ากากหมูป่าเขาสังเกตเห็นว่าหน้ากากหมูป่ากำลังถือดาบนิจิรินฟันปลาคู่หนึ่ง คนแปลกหน้าประกาศว่าเขาจะฆ่าสัตว์ประหลาดและแข็งแกร่งขึ้น หมูป่าบุกทะลวงบุกทะลวงมันเข้าไป แล้วตอนนี้ก็จบลง